คลิปนี้ถ่ายภาพสินค้ารวมๆเกี่ยวกับสินค้าเครื่องกฐินนะคะ แล้วก็จะมาพากย์เสียงเกี่ยวกับเทศกาลกฐินด้วยค่ะ กฐินเป็นคำบาลีนะคะ เป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐินหรือการกรานกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลา คือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้นับแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ ซึ่งนอกจากในพระวินัยฝ่ายเถรวาทแล้ว กฐินยังมีในฝ่ายมหายานบางนิกายด้วย แต่จะมีข้อกำหนดแตกต่างจากพระวินัยเถรวาทค่ะ การได้มาของผ้าไตรจีวรอันจะนำมากรานกฐินตามพระวินัยบัญญัติของเถรวาทนี้ พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามการรับผ้าจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำมากรานกฐิน ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงทำให้เกิดทานพิธีการถวายผ้ากฐิน หรือการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนขึ้น และด้วยการที่การถวายผ้ากฐินนั้นจัดเป็นสังฆทาน คือถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อให้คณะสงฆ์นำผ้าไป ยกให้กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตามที่คณะสงฆ์ลงมติ และกาลทานที่มีกำหนดเขตเวลาถวายที่แน่นอน คณะสงฆ์วัดหนึ่งหนึ่งสามารถรับได้ครั้งเดียวในรอบปี จึงทำให้ประเพณีการทอดกฐินเป็นบุญประเพณีนิยมที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยค่ะ ประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนไทยมีมาช้านานแล้ว โดยมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราช โดยการถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์ จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปี ในปัจจุบันถวายผ้ากฐินในแง่การสนับสนุนผ้าไตรจีวร เพื่อใช้ในสังฆกรรมสำคัญของคณะสงฆ์ได้ถูกลดความสำคัญลงไป แต่กลับให้ความสำคัญกับบริวารของกฐินทานแทน เช่นเงินหรือวัตถุต่างๆ เพื่อนำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาถาวรวัตถุ และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งจัดเป็นสังฆทานอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน กฐินมีกำหนดระยะเวลาถวายจะถวายตลอดไปเหมือนผ้าชนิดอื่นมิได้ ระยะเวลานั้นมีเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น คือนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือวันเพ็ญเดือนสิบสอง วันลอยกระทงนั่นเองค่ะ ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล คือระยะเวลาทอดกฐิน หรือเทศกาลทอดกฐินนั่นเองค่ะ ความหมายของกฐิน กฐินเป็นศัพท์บาลี แปลตามศัพท์แปลว่าไม้สะดึงหรือกรอบไม้ หรือไม้แบบ สำหรับขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรในสมัยโบราณ ซึ่งผ้าที่เย็บสำเร็จจากกฐินหรือไม้สะดึงแบบนี้เรียกว่าผ้ากฐิน ผ้าเย็บจากไม้แบบ กฐินอาจจำแนกตามความหมายเพื่อความเข้าใจง่ายๆได้ดังนี้ หนึ่ง กฐินเป็นชื่อของกรอบไม้แม่แบบสะดึงสำหรับทำจีวรดังกล่าวข้างต้น สอง กฐินเป็นชื่อของผ้าที่ถวายแก่พระสงฆ์เพื่อกรานกฐิน โดยได้มาจากการใช้ไม้แม่แบบขึงเย็บ สาม กฐินเป็นชื่อของงานบุญประเพณีถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์เพื่อกรานกฐิน สี่ กฐินเป็นชื่อของสังฆกรรมการกรานกฐินของพระสงฆ์ ความสำคัญพิเศษแตกต่างจากทานอย่างอื่น การถวายกฐินนั้นมีข้อจำกัดหลายอย่าง ซึ่งทำให้การถวายกฐินมีความพิเศษแตกต่างจากทานอย่างอื่น ดังนี้ หนึ่ง จำกัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนทานอย่างอื่นไม่ได้ สอง จำกัดเวลา คือกฐินเป็นกาลทานอย่างหนึ่ง ดังนั้นจึงจำกัดเวลาว่าต้องถวายภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป สาม จำกัดงาน คือพระภิกษุที่กรานกฐินต้องตัด เย็บ ย้อม และครองให้เสร็จภายในวันที่กรานกฐิน สี่ จำกัดไทยธรรม คือผ้าที่ถวายต้องถูกต้องตามลักษณะที่พระวินัยกำหนดไว้ ห้า จำกัดผู้รับ คือพระภิกษุผู้รับกฐินต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดนั้น โดยไม่ขาดพรรษาตั้งแต่หนึ่งรูปขึ้นไป และจะใช้ห้ารูปขึ้นไปในการกรานกฐินในโบสถ์เท่านั้น หก จำกัดคราว คือวัดวัดหนึ่งรับกฐินได้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เจ็ด เป็นพระบรมพุทธานุญาต เกร็ดความรู้เกี่ยวกับธงกฐิน ธงกฐินทั้งสี่ ได้แก่ดังนี้นะคะ ธงจระเข้ มัจฉา ตะขาบ เต่า มีความหมายเพื่อสื่อแตกต่างกันออกไปดังนี้ หนึ่ง ธงจระเข้ใช้ในการแห่ขบวนกฐินตามตำนานที่ว่าจระเข้ว่ายน้ำตามขบวนกฐิน สอง ธงนางมัจฉาใช้ประดับงานกฐินที่วัดเพื่อแสดงถึงอานิสงส์การถวายผ้ากฐินว่าจะทำให้ผู้ถวายเกิดมาจะมีรูปงาม สาม ธงตะขาบติดที่หน้าวัดเพื่อแจ้งเตือนว่าวัดนี้มีผู้จองกฐินแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาแวะถาม สี่ ธงเต่าติดไว้ที่หน้าวัดเพื่อแจ้งว่าวัดนี้ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว และจะปลดลงหลังสิ้นเทศกาลทอดกฐินค่ะ ดังนั้นธงจระเข้กับธงมัจฉาจะอยู่คู่กันใช้ประดับประดางาน ส่วนธงตะขาบและเต่าจะอยู่คู่กันประดับประดาที่วัดค่ะ ในปัจจุบันนี้การใช้ธงอาจจะเหลือน้อยลง หลักๆอาจจะมีแค่สองชิ้นก็คือ ธงมัจฉาและจระเข้เป็นหลักนะคะ อานิสงส์ของการทอดกฐิน หนึ่ง เป็นการสงเคราะห์พระภิกษุที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพุทธบัญญัติ สอง เป็นการเทิดทูนพระพุทธบัญญัติเรื่องกฐินให้คงอยู่สืบไป นับได้ว่าบูชาพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติบูชาส่วนหนึ่ง สาม สืบต่อประเพณีกฐินทานมิให้เสื่อมสลายไปจากวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย ซึ่งบรรพบุรุษนำสืบต่อกันมามิขาดสาย สี่ การทอดกฐินเป็นการถวายทานโดยมิเจาะจงบุคคลโดยเฉพาะ แต่การถวายนี้จะให้กับหมู่สงฆ์ซึ่งเป็นส่วนรวมจึงเข้าลักษณะของสังฆทานที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่ามีพลานิสงส์มาก ห้า การร่วมบำเพ็ญกฐินทานเป็นกาลทาน คือเป็นทานที่ถวายได้ในภายในระยะเวลาที่พระพุทธองค์กำหนด จึงมีอานิสงส์เป็นพิเศษ หก ในการทอดกฐินส่วนใหญ่เป็นการร่วมมือร่วมใจของคนจำนวนมากเพื่อสร้างความดีงาม จึงเป็นการเสริมสร้างพลังสามัคคีขึ้นในสังคมอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ร้านสะพานบุญรามอินทราขออนุโมทนาบุญกับกฐินทุกกองของลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าเครื่องบวชเครื่องกฐิน อุปกรณ์เฉลิมพระเกียรติ ติดต่อร้านสะพานบุญรามอินทราได้เลยนะคะ ที่ร้านเรามีของสวยๆหลายอย่างให้เลือกชมเลยค่ะ สามารถดูราคาได้ที่หน้าเว็บไซต์ร้านเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ รับปักตาลปัตร ย่าม สัปทนหมอนอิง เพื่อเป็นที่ระลึกเจ้าภาพกฐินด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เนื่องจากถ้าช่วงใกล้เทศกาลกฐิน ช่างจะงานเยอะแล้วก็ไม่ทันนะคะ การสั่งซื้อหรือสอบถามสามารถทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ ไลน์ร้านคือ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยู่ไม่ไกลรามอินทรา ก็เรียกแกร็บมารับได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้าหรือเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับงานบุญต่างๆ จะทำเป็นคลิปให้ดูแล้วก็ถ่ายรวมๆสินค้าที่เกี่ยวข้องให้ได้รับชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ